อ่าวันนี้ครับผมซีเฮนนะวันนี้มาอยู่เกม Minecraft นะครับ อ่าสำหรับใครที่สงสัยว่า บล็อก observer คืออะไรนะครับ โอเค ผมมาไขข้อข้องใจนะครับ บล็อก observer นะครับ ใน พี ซี วงจรแบบเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่า bus switch นะครับ นี่ครับ ใน พี ซี จะเป็นอย่างนี้ คือใน พี ซี นะครับ คือบล็อกอ่ะ มันไม่ส่งไฟมาอย่าง piston โดยตรง ต้องมีตัว Active ครับ ซึ่งเป็นบั๊กนะครับ โอเค ถ้าคุณวางแบบบล็อกแถวๆนี้นะครับ piston จะผลักนะ นะ จริงๆ piston จะผลักนะครับ แต่ว่าคือในเวอร์ชั่นนี้ไม่มีครับ เขาใส่ไม่ได้สร้างครับ ก็เลยเอามาเป็นบล็อก observer นะครับ โอเค มา มีอะไรบ้างในส่วนของตัวบล็อกนะครับ ก็เห็นไหมมีสองด้านนะครับ ด้านนี้นะครับ input คือข้อมูลเข้านะครับ output คือข้อมูลออกนะครับ โดยตรงนี้เป็นตัวเซนเซอร์นะสีแดงใหญ่ๆนะอ่ะ คือถ้าเราวางบล็อกนะครับ นี่เห็นไหมนี่ทุบ อ่ะ คือมันจะตรวจสอบบล็อกนะครับ นี่เห็นไหมมันจะออกไฟ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไฟที่เรียกว่าน้อยมากครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ สามารถใช้กับนี่ได้ด้วยนะครับ นี่ นี่ ไฟก็ใช้ได้ครับ โอเค ซึ่งวิธีวางนะครับ โอเค คือมันจะมีหลายวางได้สี่แบบนะครับ วิธีวางคือถ้าคุณวางบล็อกอ่ะ คุณวางติดกับบล็อกอะไรอ่ะนะครับ คุณวางติดกับบล็อกอะไรตัวเซนเซอร์ก็จะไปติดกับบล็อกนั้นนะครับ เข้าใจนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาถึงวิธีการใช้ดีกว่านะครับ ไม่ใช่วิธีการใช้ วิธีการประยุกต์ใช้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มเลยโอ้เป็นฟาร์ม sugar cane farm นะครับ ก็โอเค ส่วนหน้าตู้โชว์นะครับ คือไฟมา piston ผลัก sugar cane ร่วงลงนะครับ แต่มันยังมีเศษนะครับ คือมันแบบ piston เวอร์ชันนี้มันยังไงไม่รู้ครับ bug ๆนะ คือมันสู้กับ พี ซี ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ redstone ผมต้องไปย้อนทำวงจร flip-flop ก็เวอร์ชันเก่า flip-flop พอ repeater อะไรก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับ short pulse เออ นะครับ มาวงจร ก็ตรงนี้นะครับ คือไหนนะ ขอ sugar cane หน่อยสินะครับ sugar cane นะครับ เมื่อ sugar cane โตนะครับ มันก็จะทำนี่นะ ตัวไฟกระแสไฟก็ทำการปล่อยมานะครับ ตอนนี้เป็นวงจรที่เรียกว่าทำให้มัน delay นะครับ คือยังไง ดูนะครับ เห็นไหม มันจะไปสองอันนะครับ คือไฟมันจะยาวกว่านะครับนะ แต่ตรงนี้ก็ ถ้ามันแบบ คือมันโตสามมาแล้ว ต้องให้มันเก็บเกี่ยวเพื่อเริ่มการโตใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้ เอาละ ก็ ต่อขึ้นไปนะครับ ต่อวงจรขึ้นไปนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรนะ <laughs> อยากให้สอนต้องบอกนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแก้ยังไงดีเนี่ย คือต้องเข้าใจนะว่า sugar cane มัน bug ๆอย่างเงี้ยแหละ อืม แก้คงยากครับ sugar cane bug ๆอย่างเงี้ย โอเคมาอีกอันนึงไอ้พวกนี้มันต้องสนใจครับ ถ้าอยากให้ผมสอน ก็บอกได้นะครับ นี่ครับ ประตูลับจาก บล็อก observer ครับ เห็นไหมนี่ตัวนี้ observer นะครับ ใช้เป็นใช้เป็น input นะครับ โอเค input เข้าไปต่อกับวงจร flip flop นะครับ นี่วงจร flip flop เวอร์ชันเก่ามากครับ <laughs> คือผมต้องเรียนรู้นะครับ เอาเวอร์ชันวงจรเก่าๆมาใช้นะ เพราะว่าเวอร์ชันวงจรใหม่ๆที่ผม ใช้บ่อยๆมันใช้ไม่ได้นะครับ โอเค นี่เป็นไง ตัวนี้คือบล็อก observer นะครับ คือถ้าเราจุดไฟบน glowstone ไฟมันจะไม่ลุกนะครับ นะ ไฟมันจะไม่ไหม้ แต่ผมเบื่อภาพมาวางนะครับ <laughs> นะ เพราะว่ามันสีมันต่างจากอันอื่นแล้ว นี่ภาพวางนะครับ เวลาจุดไฟปุ๊บ นี่ ไฟออกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนะวิธีการใช้เบื้อง ใช้วงจรในการประยุกต์นะครับ หรือว่าคุณจะใช้ทำรถ slime ball นะครับ ซึ่งก็ผมทำไม่เป็น บอกตรงเลย ผมทำเลยเกี่ยวสลามไม่เป็นนะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณตามชมลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ หวังว่าคงจะเป็น ประโยชน์นะครับ แล้วก็แนวทางที่ใครจะมาทำอะไรก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ